สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้เราก็มีที่แปลง สวยๆนะครับ อีกสักหนึ่งแปลงครับ อยู่ในชุมชนเลย อยู่ในชุมชนแล้วก็ไม่ไกลจากตลาดครับ ตลาดสีจาน ตลาดสดสีจานนะครับ ขามทะเลสอ ก็ตลาดนี้ก็อยู่ประมาณสัก ไม่กี่ร้อยเมตรนะครับเนี่ยก็อยู่ถึงตลาดเพราะมันอยู่ด้านหลัง เป็นตรงนี้เป็น บ้านหนองขุ่นครับ บ้านหนองขุ่นหมู่ 4ตำบลขามทะเลสออำเภอขามทะเลสอ จังหวัดโคราชครับ เรามีที่แปลงเล็ก หนึ่งแปลงครับ แปลงหนึ่งงานสำหรับสร้างที่อยู่อาศัยครับ อยู่ในชุมชน มาเสนอครับ ราคาก็ ไม่แพงนะครับ ราคา โอเคครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่อ้วนรออยู่ด้านหลัง เดี๋ยวผมถ่ายดูทางเข้าทางออกครับ กลับกล้องแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ ทางเข้าก็จะมาด้านนี้ครับ เป็นถนนคอนกรีตมาเลยครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะออกถนน เขาเรียกถนนอะไร เลี้ยวขวาออกไปประมาณสัก100 เมตรนี่ก็จะถึง ถนนอ้อมใหญ่ครับ คือถนนอ้อมใหญ่นี่ ถนนอ้อมหมู่บ้านครับ อ้อมหมู่บ้านหมู่ 4ครับ ถนนอ้อมใหญ่ แล้วก็ตรงไป ก็ออก เลี้ยวซ้ายหน่อยหนึ่งก็ออกตลาดครับ ตลาดสดสีจานครับ ทางนี้ก็ไปได้ครับ ทางนี้ก็ไปได้ เลี้ยวซ้ายออกไปนี่ปุ๊บ แล้วก็เลี้ยวขวาออกไปนี่ก็ออกตลาดได้ครับ มีชุมชน ตลอดครับ นี่ครับจะเห็นบ้านเรือนเขาอยู่แถบนี้ทั้งแถบเลยครับ แล้วตรงนี้ก็ จะเป็นหอพักครับ
อันนี้ทางส่วนบุคคลหรือสาธารณะครับ
อันนี้เป็นทางของไอ้นั่นเลยครับ
ทางสาธารณะนะครับ
สาธารณะไปถึงศาลพระภูมิอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้
ทุกที่ก็ต้องมีทางออกครับ
อ๋อนี่
ตั้งแต่เนี่ยแนวเนี่ย
ถามคนอยู่ อาศัยตรงนี้ครับ
มันเป็นที่สาธารณะไงไปถึงศาลน่ะแต่เขาเทไม่ถึงศาลไง
อ๋อ ครับ แต่รายละเอียด ตรงนี้เป็นหอพักนะครับลุง
อ๋อหอเขียวก็เรียกหอเขียว
หอสองชั้นครับนี่ ที่ก็จะอยู่ด้านหลัง หอพักตรงนี้แหละครับ นี่ครับ เดี๋ยวเจอพ่อใหญ่อ้วนครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่อ้วน
ครับสวัสดีครับพบกับพ่อใหญ่อ้วนอีกเช่นเคยครับ
ครับผม
วันนี้พามาดูที่สวยอีกหนึ่งแปลงนะครับพอดีเจ้าของเขาขอฝากขายนะครับของเพื่อนกันครับผม
ครับ ครับแปลงไม่ใหญ่เนาะพ่อใหญ่อ้วนเนาะ
แปลงหนึ่งงานครับก็ของเพื่อนกันครับ
อ๋อของเพื่อนพ่อใหญ่อ้วนเนาะ
เขา ครับผม
หนึ่งงาน
ครับผมหนึ่งงานพอดีนะครับ
แต่อยู่ในชุมชนเนาะพ่อใหญ่อ้วนเนาะ
อยู่ในชุมชนอยู่ในเขตเทศบาลครับผม
ครับไม่ไกลจากตลาดเนาะพ่อใหญ่อ้วน
<laughs> ไม่ไกลครับไม่ถึง500 เมตรครับผม
ครับ ตลาดการไฟฟ้าตรงนี้เนาะใกล้ๆเลย
ครับผม ครับผมตลาดการไฟฟ้าครับผมแล้วก็เซเว่นใหม่เซเว่นใหม่ประปา
ครับ ครับ
ครับผมไปรษณีย์ครับผม
ครับ ก็อยู่ใกล้ๆเลยเนาะ
ใช่
ไม่กี่ร้อยเมตรเนาะก็ถึงเนาะพ่อใหญ่อ้วนเนาะ
ถึง500 เมตรไหม <laughs> ใช่ไหมครับ นั่นแหละ
ตลาดอยู่ใกล้ๆครับ อยู่ในชุมชนนะครับ
ครับวันนี้เพื่อนเพื่อนฝากให้รีวิวครับผม
ครับ ครับ
ก็ราคาก็ไม่แรงมาก แต่ว่าก็สามารถ พูดคุยกับเจ้าของที่ได้เลยครับ
ครับ
ผมก็มารีวิวให้เพื่อนเฉยๆครับวันนี้
ครับ
ครับ
คนที่ถึงหน้าที่เลยเนาะพี่อ้วนเนาะเดี๋ยวพี่อ้วนพาไปดูครับไปครับท่านผู้ชม
ใช่ครับเดี๋ยวพาไปดูครับ
นี่ครับ เปียงนี้นะครับอันนี้หอพัก ด้านขวามือนะครับเป็นหอพัก แล้วก็นี่อยู่หลังหอพักเลยเนาะพี่อ้วนเนาะ
ครับผมมันจะรกหน่อยครับผม
ครับ โอ้ที่
จะรกหน่อยเจ้าของก็ไม่ได้ดูแลครับ
มันจะรกนิดหนึ่ง
ครับผม
มันกับบ้านคน
ครับผม
ชุมชนทั้งนั้นเลย
ที่ก็ถมแล้วครับ สามารถปลูกบ้านได้เลยครับปลูกบ้าน้ทำบ้านเช่าได้เลยครับ
โอ ครับใครอยากได้ที่สร้าง
จะทำใช่ครับ
หอพักเนาะแล้วก็หรือว่าสร้างที่อยู่อาศัยก็ได้เนาะพี่อ้วนเนาะ
ใช่ครับ ใช่เนอะลูกชายชาวนาคิดว่าจะสร้างบ้าน ก็ดี
ครับ
ทำเพื่อการพาณิชย์ก็ดีเนาะ
ครับ ถนนก็มาสุดตรง
ทำ บ้านเช่าเนาะใช่ไหมล่ะทำบ้านเช่าก็สวยงานหนึ่งนี่ก็ได้หลายหลายห้องนะครับ
ครับผม ถนนก็มาสุดตรงหน้าที่พอดีเลยครับนี่ครับทางเข้าครับ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวผมดูข้างในนิดนึงครับพี่อ้วน ยาวขนาดไหน
ก็รกหน่อยครับไปถ่ายดู
นี่ถั่วพูมีถั่วพูด้วยครับเนี่ย ท่านผู้ชม
ของกินสดครับ
<laughs> นี่ครับเปียงนี่ครับ หน้าเรานี่ครับอาจจะรกนิดนึงครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ ถางหญ้าครับ นี่ครับ ข้างๆก็เป็นบ้าน ประชาชนครับ รั้วก็น่าจะขอบชิดไว้แล้วเนาะพี่อ้วนเนาะ
ใช่ครับ
มีรั้วแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวออกมาหาพี่อ้วนนี่ครับ อันนี้ เอาจิ้มน้ำพริกเลยไหมนี่
ได้ ไม่ห่วงกันดอกคนบ้านเรา
ครับ
นั่นเด็ก
นี่ครับแปลงหน้าเราเลย
ก็ สนจิตสนใจก็อยากให้สะอาดหรือ ทีมงาน รีวิว รับจ้างทุกอย่างนะครับ ตัดหญ้าตัดอะไรได้หมดแหละครับจะทำให้สะอาดอะไรได้หมดเลยครับ
พี่อ้วนจะมาตัดหญ้าให้นะ
ครับผม
ให้เขามาทำความสะอาดเองเถอะเนี่ยที่สูงกันเนี่ยพี่อ้วนน้องเสมอกันก็
ก็ถมก็ไม่ต้องถมอะครับไม่ต้องถมทำบ้านได้เลย
หอพักเนาะ ครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
ที่เสมอกันก็หอพักเลยครับนี่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ดู เอาผู้ใหญ่นันมา
เรื่องนั้นมาเลย ครับ เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เรียวดีครับ
พี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับลุงอ้วน
โอ้ผู้ใหญ่นัน
ครับผม
มาเก็บตะปูเขาจิ้มประจอม
ครับ
โอ้ลุงอ้วนไลฟ์สดวันนี้โอ้โหแน่นอน
ครับผม เจอ
มีพื้นที่อยู่ในเขตเทศบาล
ครับ
เจออดีต
หนึ่งงานใช่ไหม
ผู้ใหญ่บ้านครับ
หนึ่ง
ถ่าย
นี่ครับ
งาน
สลงได้ไหมเนาะ
ผู้ใหญ่บ้าน
เขาสำออยนี่
ไม่เป็นไรครับ ลุยเลย จัดไป
ผู้ใหญ่มาเก็บพัก
หน้าที่ทำงานไปไม่เป็นไร
เออ
ผมว่าจะขโมยอยู่กี้นี่ ผู้ใหญ่มาเก็บก่อน
ดูหน้าก็ใช้ได้แล้วนี่ ตะปูจิ้มประจอม
แปลงนี้เขาให้มารีวิวเท่าไหร่เนาะผู้ใหญ่อ้นนะ
ก็แปลงนี้100ตาราง100ตารางวาเต็มนะครับคือ1งานครับผม
ครับ
ขายเพียง 550,000 ครับ
550,000เนาะ
ครับผมที่ไม่ต้องถมเพิ่มสามารถยกสิ่งปลูกสร้างได้เลย
โอ้ ครับ
ครับผมพร้อมโอนนะครับ
พร้อมโอนเนาะ
พร้อมโอนครับไม่ได้โอนคนละครึ่งนะครับพร้อมโอน
ครับ ครับอยู่ในชุม
ราคาก็คือ550,000ครับผู้ใหญ่
อ๋อ550,000เลยเนาะ
ครับครับ
ครับ
โอ้ที่สวยอยู่ในเขตเทศบาลราคานี่ถือว่าใช้ได้เลยแหละ
ครับ
ครับผมพร้อมโอนนะครับผู้ใหญ่ครับผมพร้อมโอนโอนให้พร้อมครับครับผม ก็สามารถสนจิตสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของที่ได้โดยตรงหรือมากับผู้ใหญ่อ้วนกับลูกชายชาวนาได้นะครับ
ครับถ้าเขาติดต่อนี่เราติดต่อทางไหนเนาะผู้ใหญ่อ้วนเบอร์โทร
เบอร์ผู้ใหญ่อ้วนก็ได้ครับ
อะไรเนาะ ครับผม
082-114-5438 ครับ
ครับแล้วก็มีของลูกชายชาวนาอีกหนึ่งเบอร์ครับ
เบอร์อะไรฮะ
0610211214ครับ
ครับ
ก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดได้เลยครับ
สนจิตสนใจมาดูที่ก็โทรสอบถามได้นะครับครับผม
ครับ ครับก็โทรมาสอบถามผู้ใหญ่อ้วนหรือว่าลูกชายชาวนาก็ได้นะครับ
ได้ครับพาหาคุยกับเจ้าของก็ได้เลยนะครับไม่ปิดกั้นนะครับ
ครับผม
ครับผมราคานี้คุยกับเจ้าของได้เลยครับต่อรองกันได้ครับ
ครับ ครับ
ของซื้อของขายนะครับเนาะ
วันนี้ ครับ
ครับผม
วันนี้ผู้ใหญ่อ้วนกับลูกชายชาวนาก็ ลงไปก่อนนะครับ ถ้ามีแปลงอื่นสวยๆมันแนะนำก็เดี๋ยวเรารีวิวให้รับชมกันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับผู้ใหญ่อ้วนสวัสดีครับ
ครับผมคลิปนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม ไป
ก็เดี๋ยวแปะระวางทางเข้าทางออกไปด้วยครับ
ได้ครับได้ครับ
ที่ดิน
นี่ครับทางเข้าเป็นคอนกรีตครับ
ขอบคุณมากครับ ไม่ยางเร็วโอ้ฝีมืออยู่แล้วไงเอาแป้งไปกิน
โอ้ดูผู้ใหญ่ได้ดู
ผู้ใหญ่ยังหล่อเหมือนเดิมนะ
ผู้ใหญ่ได้ถั่วพูเต็มเลย
มีลูกมีเมียเนาะไม่เสียน้ำเสียอะไรมันก็อย่างนี้แหละ
ไปครับผม
ใครจะใจถึงที่ได้